อรุณสวัสดิ์ค่ะเช้านี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ แล้วก็วันนี้เรามาอาศัยบาริต้าจำเป็นนะคะ น้องแม็กมินิ Yellow Van ค่ะ ชงกาแฟแล้วก็ชงชาให้พี่ๆนะคะ คนละแก้วน่ารักมากๆค่ะ แล้วก็ดูรถน้องเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่ามีครบทุกอย่างเลย แล้วก็น้อง DIY เองด้วยนะคะ ที่ซึ่งทุกคนก็ทำได้ บรรยากาศรอบๆวันนี้นะคะ อากาศดีมากเย็นสบายแล้วก็คนเยอะค่ะ แต่ว่าไม่เสียงดังนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก แล้วก็ด้านล่างเป็นลำธารนอนฟังเสียงน้ำนะ ฟินมากเลย จุดที่เราจอดนะคะ เป็นเนินสำหรับจอดรถบ้านค่ะ ติดห้องน้ำสะดวกนะคะ แต่ว่าต้องเดินขึ้นเนินนิดหน่อย แล้วก็วันนี้เรามากับน้องแวลุงไปไหนนะคะ น้องกิฟน้องยี แล้วก็น้องแมนนะคะ is me man นะคะ แล้วก็น้องแม็กมินิ Yellow Van ทริปวันต่อไปนะคะ เราจะไปที่ท่าเรือแม่ตะวอค่ะ จังหวัดตากก็เดี๋ยวออกเดินทางสายๆค่ะ ไม่รีบไม่ร้อนนะคะ จิบชาก่อนอาบน้ำให้เรียบร้อยค่อยออกก็ยังทันค่ะ นี่นะคะ วิถีชาวแคมป์นะคะ